สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นจีน VIP นะคะ เช้าบ่ายทุกคน วันที่ 14 พฤษภาคม 2568นะคะทุกท่านคะวัน พุธค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการจอเด่นวิ่งลูดค่ะทุกคน แยกรอบเช้าและบ่ายนะคะ ส่วน FC ท่านไหนถ้าไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ FC พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกท่านค่ะก่อนอื่นนะคะจะพาทุกคนไปดูวันที่ 13 ก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ว่าท่านจะตามต่อหรือท่านจะพักผ่อนขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านนะคะสำหรับรอบเช้าจะให้ 6 และ 5 ทุกคนมา 0 4 0 1 1 หลุดหมด มาเข้า 1 กับ 0 รอบบ่าย ทุกคนเลขเด่นประจำวันรอบเช้าหลุดนะคะ 3 กับ 8 รอบบ่ายให้ 1 และ 0 มา 2 8 3 6 4 มาเข้า 6 ของรอบเช้านะคะ มาคู่เลขเด่นประจำวัน พี่น้อง เอาพี่น้องสิต่อหรือว่าพี่น้องสิหยุดก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพี่ของน้องเด้อค่ะพี่น้องเด้อวันที่ 14 อยากหยุดก็ได้นะคะ ทุกคนอยากพักผ่อนก็ไม่ว่ากันนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนสำหรับวันที่ 14 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้ รอบเช้าใจได้ 5 และ 4 นะคะ มาดูความน่าจะเป็น 5225 5115 5995 5005 5885 5445 ค่ะ 4 นะคะ 4224 4114 44 4994 4334 เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคน จับไปจับมาก็งงเด้พี่น้อง แอดมินก็ได้นะคะทุกคน 4774 นะคะทุกคนค่ะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 2 และ 1 นะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ 2552 มีสะดุดทุกคนมีสะดุด 2442 2992 2882 2332 2662 นะคะ 1221 1551 1441 1991 1881 1661 ค่ะทุกคน ประมาณนี้จ้า มาดูคู่ตัวเด่นกันค่ะ 5421 นะคะสี่ขา 5225 5115 5445 4224 4114 2 กับ 1 นะคะ 2552 2442 1221 1551 1441 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่ 4 กับ 9 ทุกคนวันพุธ วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ เลข 4 กับเลข 9 นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ ตัวเด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่ 5 กับ 4 เด่นประจำวันอยู่ที่ 4 และ 9 เป็น 5445 5995 ติดคู่ตัวเด่น 5 4 4 5 4 ค่ะ 44 49 94 นะคะ ติดเลขเด่นประจำวัน 4994 2 กับ 1 และ 4 กับ 9 เป็น 2442 2992 ติดคู่ตัวเด่น 2442 1 ค่ะ 1441 1991 ติดคู่ตัวเด่น 1441 นะคะ FC ขาเป็นจังใดแน่พี่น้อง มักก็ตามต่อได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านคือใจว่าแล้วล่ะพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดจ้าพี่น้องค่ะบ่ได้เข้าทุกมื้อแล้วก็บ่ได้หลุดทุกมื้อนะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางหุ้นจีน VIP นะคะ วันที่ 14 พฤษภาคม 2568 นะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้กันเสมอมานะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้ ใจก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ